ปัญหาที่จริงแล้วเนี่ยมาจากทั้งการออกแบบการก่อสร้างของโครงการนี้ที่มีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดค่ะว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย เราทราบข้อมูลมาทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีเกี่ยวข้องหรือยังไง ก็ว่าไปตามกฎหมายตามกระบวนการค่ะ จากการรายงานของทั้งสี่สถาบันนะนะคะ เห็นได้ชัดค่ะว่าพบว่ามีการบกพร่องนะคะในการออกแบบ แล้วก็วิธีการก่อสร้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ เทคนิคในการก่อสร้างโดยเฉพาะของในโครงการนี้นะคะ ในส่วนของผนังช่องลิฟต์แล้วก็ผนังบันไดทางเทคนิคเขาก็จะเรียกว่า ผนังรับแรงเฉือน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่เกิดปัญหานะคะ ที่เกิดปัญหาก็คือจะเป็นในเรื่องของคอนกรีตนะคะที่ไม่ได้มาตรฐาน คือเฉพาะของโครงการนี้ไม่ใช่ว่าคอนกรีตทั่วไปมีปัญหานะคะ คอนกรีตที่นำมาใช้แล้วก็วิธีวิธีการของโครงการนี้ที่มีปัญหา แล้วก็ ก็นี่ก็จะเป็นสิ่งที่หลายภาคส่วนมีความกังวลกันว่าเอ๊ะแล้ววัสดุแบบนี้ยังไงแล้วตึกอื่นจะเป็นยังไงที่ได้รับรายงานมาณตอนนี้นะคะก็คือว่าจริงๆแล้วมีการก่อสร้างหลายๆจุดที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายนะคะทั้งการออกแบบแล้วก็การการก่อสร้างด้วย ต่อจากนี้นะคะเราก็จะใช้ข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยจะทำเป็นรูปเล่มเสร็จเรียบร้อยเนี่ยอีกประมาณสองอาทิตย์ ซึ่งอันนี้ก็จะส่งต่อให้ทาง ดี เอส ไอ แล้วก็ทางตำรวจดำเนินงานต่อนะคะ อันนี้ก็ขอตอบปัญหาพี่น้องประชาชนเบื้องต้นก่อนว่าปัญหาที่จริงแล้วเนี่ยมาจากทั้งการออกแบบแล้วก็การก่อสร้างของโครงการนี้ที่มีปัญหาอย่างเห็นได้ชัดค่ะว่าไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย